ดนตรีไทยสมัยรัตนโกสินทร์ คีตราชันตอนที่หนึ่ง วิชาดนตรีไทยเป็นศิลปะสำคัญของชาติ ที่เป็นมรดกตกทอดมาหลายชั่วคน โดยครูอาจารย์ในสมัยก่อนได้รับฝึกหัดไว้ แล้วถ่ายทอดให้แก่ศิษยานุศิษย์สืบต่อกัน ด้วยความจำเป็นพื้น ด้วยเหตุนี้แต่ละครูแต่ละอาจารย์ จึงมีแนวทางศิลปะผิดแผกแตกต่างกันไปบ้าง บางเพลงแม้จะเป็นเพลงเดียวกันแต่มักจะมีทางแตกต่างกันไป ตามแบบของแต่ละครู จึงเห็นสมควรที่จะได้รวบรวมเพลงที่เป็นหลักไว้มิให้เสื่อมสูญและผันแปรไปจากหลักเดิม เพื่อเป็นแบบแผนสำหรับการศึกษาวิชาดนตรีไทยต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มีพระมหากรุณาธิคุณแก่ดนตรีไทยอย่างยิ่ง เริ่มจากพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่กรมศิลปากรให้จัดพิมพ์หนังสือโน้ตเพลงไทยเล่มหนึ่ง ที่บันทึกเป็นโน้ตสากลขึ้นก่อน เพื่อจำหน่ายในราคาย่อมเยา และนำเงินที่ได้มาเป็นทุนหมุนเวียนจัดพิมพ์เล่มใหม่ต่อไป ต่อมามีพระราชดำริพระราชทานแก่นายสงครามสมบูรณ์ นายกสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ให้ศึกษาค้นคว้าเรื่องระดับความถี่ของเสียงดนตรีไทย เพื่อเก็บรวบรวมและรักษาระบบเสียงตามแบบแผนของดนตรีไทย ก่อนจะเกิดการปรับเปลี่ยนไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคม โดยใช้ระนาดทุ้มเหล็กเป็นกรณีศึกษา จากแหล่งข้อมูลในสังกัดกรมศิลปากร กองดุริยางค์สี่เหล่าทัพ สำนักบ้านดนตรีทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รวม ยี่สิบสี่ แหล่ง ผลการศึกษาพบว่าในแต่ละหน่วยงานแต่ละสำนักมีระดับเสียงที่ใกล้เคียงกัน แต่ไม่มีหน่วยงานและสำนักดนตรีแห่งใด ที่มีระดับเสียงที่ตรงกันเลย เมื่อนำความขึ้นกราบบังคมทูลโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ได้พระราชทานพระราชกระแสว่า ให้แต่ละสำนัก คงระดับความถี่ของแต่ละบ้านไว้
ที่รับสั่งเช่นนั้นเนี่ยหรือว่ามีให้คงไว้ฉันว่าดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเทียบให้เข้าหากันนะมันจะเสียเอกลักษณ์ของบ้านหรืออัตลักษณ์ของบ้านทุกบ้านเข้าไป